งัวนี่ล่ะติ
ครับคือระบบเดียวกันเลย
อืม
ได้เดี๋ยวนี้พัฒนาไปหลายไปไกลแล้ว
ติ นี่ล่ะแม่ก็สิอยากถามคือ อยากอยากให้ผู้บ่เคยล่ะหูจักเนาะเว้าง่ายๆเนาะ
แล้วแต่ผู้มักแต่ว่าตัวหน่อยมันเบิ่งง่ายดีบ่คืองัว
อ่า แม่นเห็นเขาเจ้าปล่อยเอาเวลาเฮาขังคอกเด้ลูกอยู่จังใดนอนจังใดแบบใด
ก็ยกพื้นนะครับดีสุด
โอ้
ปกติถ้าเกิดถ้าเกิดเฮาเป็นโคกหรือว่าขอเข้าแหก ขอเข้ากวางมันก็เลี้ยงพื้นได้ แต่ว่าถ้าเกิดที่เฮาหน่อยมันแฉะมันบ่มักแฉะพวกนี้
อืม โอ้มันต้องแห้งตลอดวันเถาะ
มันต้องแห้งตลอดเฮาก็ต้องยกพื้นให้มันมันจะง่าย
เออ เวลาขี่เวลาเหี่ยวเพิ่นเหี่ยวเป็นหม่องบ่
บ่ครับคือเหี่ยวไปทั่วนะครับ
โอ้สะเลยแต่ว่าเก็บเอาอยู่บ่
ก็มันก็ลงมาข้างล่างอะครับ มันก็เฮาคือจัง
โอ้เฮาเฮ็ดพื้นบนไว้ข้างบนโอ้
ยกพื้นแม่นเฮายกพื้น มันก็ลงมาข้างล่างเฮาก็กวาดออกโดนๆกวาดเทื่อนึงก็ได้
อ๋อ ห่วยฟังเว้ามันกะ มันก็ง่ายกว่างัวอยู่เดะล่ะเนาะ
ครับ แต่ว่ามันมันแพ้พยาธิพยาธิมันบ่ค่อยถือกัน
เทิงมัน โอ
พยาธิมันสิเป็นพยาธิเร็วกว่านี้ถ้าเป็นพยาธิแน่สิมีปัญหาโลด
้
ต้องเบิ่งดูๆแม่นต้องคุมแม่นครับต้องฉีดดูๆมันก็เป็นส่วนใหญ่ก็เป็นหน้าฝนนะครับมันชื้นมันอันนี้มันก็เป็นพยาธิไว้เร็ว
บ้านนี้เฮาต้องกำกับ ฉีดยาพยาธิ โอ้ฉีดดูๆอ่า
เฮาก็ ทายดูๆเอาพอหมดฝนแล้วเข้าหนาวเข้าแล้งนี่บ่มีละ
โอ
สามเดือนสี่เดือนทายเทื่อนึงหนาฝนหนาหนาวหน้าแล้ง
้ อ่า มันก็ดีไปจังหนึ่งเนาะ มันโตบ่ใหญ่กินก็สิบ่หลายคืองัวเด้เนาะ
ครับแล้วแต่ผู้มัก บางคนก็มักงัวมันหน่อยโตบางคน
<laughs> เออ
แล้วแต่ผู้เบิ่ง
บ่เดี๋ยวนี้บ่ลางเทื่อการมักเฮามันก็บ่ดีเด้มันต้องการเบิ่งการพัฒนาว่าอันใดง่ายได้ยากแม่นบ่
ครับ
การเฮาสิเฮ็ดลงทุนเนาะแม่นบ่ แต่ว่าแม่เลี้ยงงัวเด้แต่ว่าก็ยังคิดอยากเปลี่ยนอันใหม่แล้วเด้ยะนี่
ผมสูนบ่ได้ผมก็ผมก็เลยบ่เลี้ยง ผมสิมาฉีดยาผู้เดียวมันก็บ่ได้
<laughs> มันมันโตใหญ่มันเถาะ
มันโตใหญ่
เออแม่นแม่น
เลี้ยงฉีดยา
เพราะว่ามันโตบ่ใหญ่มันเถาะ
ค่าเดียว
เออ
ฉีดยาให้หยังกับค่าเดียว
เฮ็ดเองมันเถาะอืมใส่ห้ำใส่หยังบ่อาหาร
เลี้ยงคืองัวเลยครับ
โอ้คืองัวเลยติ โอเคค่ะ
ก็มาของมันมีคนรับซื้อล่ะเขารับหลาย
โอ
เขารั้บบ่อัน
แบบว่าเฮามีเท่าใดตีแต่บ่มีขายเว้าง่ายๆ
แมนครับ ขายมันคอกก็ได้
อืม
ยกคอกก็มีผู้มาเอาเลย
อืม
ข้าวเดียว
ลูกชายซื้อหยังก่อนลูก
สกายครับ
ซื้อไก่อยู่บ้านไหนลูก
บ้านน้องเดิน
บ้านน้องเบิร์น
ไม่วดี
อำเภอเมยวดีเฮานี่เนาะมื้อนี้ลูกชายเพิ่นมาซื้อไอไอมารับพันหญ้านะแม่ร้อยเนาะค่ะเนาะร้อยกิโลเพิ่นเลี้ยงแพะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจังใดแม่เพ่งก็ขอบคุณลูกชายหลายๆเด้อค่ะเด้อที่มาอุดหนุนพันหญ้าแม่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ